อืมก็ยังไปบีอยู่
ไม่มี
Spike planted.
โอ้เชี่ย
Last player standing.
เอ้า มิดมิดมิดอยู่มิดไอเนี่ย มีมิดคิวจอยอยู่มิดเล่นโอดิน เนี่ยโอดินอยู่มิดดับเบิลดอ ลองดับเบิลดอ ตัดมัน ตัดได้ก็ตัดงั้นนะ น่าจะออกไป อ่านัด เออ
เฮียดอมิเนต
มาแล้ว เฮ้ยแม่เย็ด สัตว์อยู่หลังบ้าน เดินไล่เลย อีกที เออเอาเข้ามา ออกไปก่อนเฮีย
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
One enemy remaining.
เดินไปเลยเดินใส่ไปเลยถ้าจะถ้าจะเดินอ่ะถ้าจะล่า
เฮ้ย การกลับมา เย็นดูออฟมัน
ออกมาออกมา
เขาหมดรอได้ ดูขวาเอาขวาไว้เดี๋ยวเล่นซ้ายให้
ทีเดียวทีเดียวเฮ้ยที
สองตัวตัวไหนตัวหนึ่ง
Spike down A.
นายพิมพ์ตัวหนึ่ง
จะตายแล้วพี่
ดับเบิลดอตัวหนึ่ง สวยดับเบิลดอตัวท้าย ร้อยเอาเลย สวย อะไร
โดนลงโดนลง
ไปตายของเฮียตรงนี้ เออ
เจ็ดวิสิบห้าวิ
ได้ได้ได้โอ้ไม่ทัน
One enemy remaining. Spike planted.
ลองดูลองดู
โอ้โหออฟยิงออฟยิงไม่ทันควร You will not kill my ally.
ไอ้เหี้ยดีที่กูโดดจุกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบอมบอมอยู่
เออโทษ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอ
One enemy remaining.